ครับสวัสดีครับผม อันนี้ที่คนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับผมกับทีมงาน กับน้องใบเตยมาหาหอยกันครับ มาหาหอยกัน เอาน้องใบเตยก็จะมาหาหอยครับ หาหอยเล็บม้าครับผม
เอาดิ
น้ำเลิกอยู่บ่ภูมิ เฮ้ย ไหนบ้าง
หางพับตีนแล้ว
โอ้ย เป็นไว้น้อย
เอาไงเพียงนะยังไม่เอา เอามาอีก
อยู่ได้ล่ะ
ไปพูดแล้ว หอยเน่า
นี่ครับบรรยากาศเขื่อนน้ำลำเปล่าแล้วนี่ครับอยู่ขึ้นมา
หอยเน่าไหล เอา
ไปครับเป็นผู้สิงห์ครับผมอำเภอไม้
เอาไปพูดล่ะ
น้องเก็บแม่น้อง
ถ้าได้เด่นแต่น้ำนี่เลยบางฮานี่
นี่เอาแม่นอีกไรวะ
โอ้หอยกาบด้วยครับ
ได้สองหน่วย
เอาหอยจูบ
เอาให้เบิร์ด
นี่ครับ หอย นี่หอยยังเกาะ
หอยสุบนก
หอยศพนกครับนี่หอยเล็บม้า
มันเน่ามันเน่า
เน่านี่ครับหอยเล็บม้า นี่หอยกาบ
ได้เครื่องแล้วได้เครื่องแล้ว
หอยจูบหอยขม โอ้ดีครับสูตร เอาพุ่มสีเสียก มัดใส่กระมังผมด้วยครับ มัดใส่แอว
โอ้ยหอยเน่า
เออ น้องนงได้การเลยบาทที่นี่เล่นน้ำ โอ้ยพี่เดหอยกันเลย
โอ้ยเน่า
ไปแล้ว
เน่าหลาย
โอ้ย
โอ้ยมีแต่หอยเน่าตัว
แต่หอยเน่าบ่ โอ้นี่ครับ เน่าบ่เลย โอ้ย หน่วยใหญ่เน่า
โอ้
บ่ได้มุดลงไปยากครับผมปีนคีบเอา ครับ ไปเด้อผมไปเด้อ
เหี้ยนี่หมากเน่า
โอ้แม่น้องแม่
อยากให้มีแต่หน่วยเน่า
ไอเด้อ ข้าแต่เด่นเด้อ
หลักกระเล่นก็กัน
ลงไป มันบ่เลิกเลย
ลงเลย
มีแต่หอยเน่า เน่าเบิดล่ะ
ต้องยืนเอาไหม
กูได้เต็ดมวยน้อยๆแม่นง
ลงเลยมันพอเรา
ได้เต็ดมวยน้อย
ไม่เลยน้ำ
บ่เน่าเนื้อนี่
ลงมา
น้องที่ลมเลย
เอาลงลง อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันไงพ่อ
อย่าเลี้ยงไกลเด้อ โอ้กูได้บักนงเว้ย
เตะมันขึ้นเลยนะ
พ่อไปหาไปล้างไปอยู่
ไปไกลไร
นี่ครับ
นี่
ไก่กูเลยนะที่มึงมุดตามตาม
ได้อยู่เด้กันเลย
หาไปล้างกันเด้อ
ส่วนมากมันอยากเน่าครับหอย
เอ๊ะไก่กู
อยู่นี่ล่ะ
เด้อครับมาหางมหอยกันครับบรรยากาศดีดี
นั่งอยู่นี่ล่ะ
ว้ายสมัครน้ำแล้วบาทที่นี่
ยืนยืนนะรวดค่อยเก็บหอย
โอ้มันยังดี
ลงไปลงไป
ไปหาปลานางกันเด้อ ไปน้ำบ่ ฮะ ไปบอกหอยแล้ว
ยืนยืน
โอ้หอยอันนั้นหลายอยู่ตัวหอยซุปนก
หลายเด้อล่ะ
เมียนเบิด
เก็บเบิดรวด มันไปเรียกเอาไว้ อ้ายลงมาหาอีกพลาเด้
หน่วยใหญ่ก็หลาย
เด็กเกินไปที่ห้อง
มันเยอะมันเยอะ
ถ่วมดังแล้ว
เฮ้ย
หาปลานางกันเด้อ
มันไม่ถูกเกียบนะ
หลังนี้ดูเด้อ ไปน้ำบ่หาปลานาง
ไปลงไป
หอยกาบ
น้ำมันไปเอียงน้ำมันนั่งพี่เพื่อน
โอ้ยได้เป็นหน่วยน้อย
มามามาไหน ไปหาอีพ่อ
ยืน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 
ร้อยเลือกเด้อ เยอะมันเยอะ ให้น้องของน้องใบเตยจักหน่วยแหละครับ หืม มันเยอะมันเยอะ
ยกเอาได้น่ะ
นั่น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 โอ้ยสิความดัง โอ้ ตกใจโทรศัพท์แล้วน้ำหมดเลย นั่นนั่น
ไปเลยไปเลยไป ยืนก่อน ไม่ไหน ยกเอาในขี้ดิน
ไปหาอีพ่อกัน
หอยสมนกหลายหลาย
น้ำเขา
เก็บใหม่ ที่หมักก็ หมักที่หา
เอาน้ำ
โอ้
ว่าเราเอาน้ำใส่
โอ้ใส่หยังกะละมังกะจม
โอ้ยหมากเราขึ้นมาตัว หมากที่หนีพวกก้าวให้ดอก บัว
เอาก้อนหิน นี่ก้อนหิน
แม่เขาแม่นโดดเขาบอกว่าบ่มี
มันเหงาอยู่มันเน่าขึ้นเน่า
เอาเอาเอา เดินขึ้น
ไปพี่ก่อน
เนี่ยเสีย
หยัง
พ่อก็บ่มีกะละมังใส่แล้วเนาะ
ซื้ออยู่ซื้อ
ไปด้วย
ที่ท่วมดัง
ไปลงไปยัง เตี้ยไปยัง
อีพ่อก็อยู่พี่แล้ว
อ๋อยังอยู่นั่งอยู่ไปก็ หอยสมนก หาที่ ไม่เกี่ยว ชึบเพื่อ บึบ บึบ
โอ้ย เน่าครับ
โอ้ยนั่น
ตาย
โอ้โหโคตรเยอะ
หอย เน่าแท้วะ
เลื่อนไปลบเพิ่มกันนะ
ไม่เนาจะเป็นหลายหลาย
ยามจังเลือกเอาดอกเก็บใส่รถ <laughs> ใส่ถุงหมด
บ่ได้เสียกันบ่ บ่เนี่ย
ไปแล้ว
เสียของหามันจ่ออยู่ด้วย
โอ้ได้โคตรเยอะ
พ่อละ พ่อละไปน้ำ
ลงไปหาเบิ่งลึกๆนะบ่มี อยู่ลึกอยู่บ่หอยอันนี้
อ๋อ คน
อย่างนี้
จมน้ำได้นี่ บอกไว้อะ
เอาหน่อยเด้อ
แล้วก็ไป
ไปไหน
น้ำเย็นๆครับผม
เออต่อ
มาเด้อครับมาเด้องมหอยใส่กัน เล่นน้ำนำกันครับ
ซบไม้
บ่ได้หอยก็ได้เล่นน้ำละ
มาอยู่ไหน
บ่อนนี่สิเป็นบ่อน แพ
เยอะมากครับ
ข้ามลัดทางลัดไปกาฬสินธุ์ครับสิมีแพ เอารถขึ้นไปเทิงๆก็ได้ รถกระบะก็คันละ80 บาท
แต่หน่วยน้อยๆแม่น หน่วยใหญ่เน่าเบิดเนาะ
อือ
โอ้ได้หน่วยใหญ่เด้
มันก็อย่าใส่ด่างตึกๆแฮ
เน่าเบิดแม่หน่วยหน่อย เหลือแต่หน่วยหน่อยเงิน นายมันก็ดี เน่า หน่วยใหญ่เน่าเบิดเหลือแต่หน่วยน้อยๆ
ครับ นี่ครับบรรยากาศ งมหอย นี่ผมก็เลย นะครับสิไปงมอีหลีระดับบาทที่นี่
เอาบ่สู่หอยพุ่นหอยกาบ
มาสนทางนี้เอามาช่วย
เฮ้ย หอย อ้อมไป
เว็บก่อน
หอยขมเลย
เว็บแต่เล็ก
เดี๋ยวหอยกาบแซ่บดี นี่ก็แซ่บกันแหละครับ หอยเล็บม้าไปผัด
ไม่ใช่หอยน้อยๆมึงแน่นุ่มเด้
ไอ้ของไอแอบแด่
จอเสียกเขาจะมา
ไอ้จอเสียกบ่
จอเสียกผูกไว้
นี่ครับหอยกาบย่างแซ่บๆส่วนมากอยากเน่าครับ จะตายแล้วนั่น หอยขมจังบ่ตาย หน่วยใหญ่ดีขนาด
โอ้แพ้ มันสิมากวนนี่หยัง
เย็นดีครับอากาศ เย็นดี ทางพู้นครับ พูนครับไปไกลเขาเจ้าขี่เรือ ใส่ด่าง เหยาะหยังวะเขาเจ้าเฮ็ดเหยาะกุ้งบ่ บ่ นี่ครับ
กูเบื่อบักโหน่งอีดีนี่เด้นี่เว้ย
ตีนสาวๆหาเบิ่งก่อนครับ อันดี
มันหลายอยู่แต่ว่ามันตัวเน่า หน่วยอย่างนี้ ตัวเน่าวะ
ว่าใหญ่ผัดเน่าเนาะ โอ้ เว้ยมันเป็นจั่งซี้วะ ออก <laughs> เน่า
น้ำเตื้อนเนาะ
ต้องแกะเบิ่งก่อนพิสูจน์เบิ่งก่อน
เอาใส่รวดจังน้ำมันขึ้นไปจังไป
ว่าได้เด้ตัวต้องแกะเบิ่งก่อนเอา
<laughs>
เอาคักเน่าแท้เนาะมันหลายคักโพดมันเน่า
หน่อยก็มันเนาะ
หน่วยเน่าเบิดหน่วยใหญ่หน่วยเน่าเบิด
เนาะตัวน้ำบกลงแต่เหี่ย
เขาคือปล่อยน้ำลงคักแต่เฮือน บ่อน พันศาสตร์เรา อยู่พี้ก็คือจั่งหลายอยู่
หน่วยน้อยๆ
แม่นหอยกาบ
มีแต่ลูกมัน
บ่แหที่บ้านโอ้ <laughs> บ้านห่าว
เฮ้ยบ้านเอาอหย่างบ่เคยยังอยู่ฟันศาสตร์เด้อ
เอาหอยเนาะ
หืออันนี้ขวดมา บ่ดีกว่า
เอามันหนีแน่ๆนี่มึงนงนี่
ไอ้น้องรู้แน่หนัง
ไล่มันหนีแน่นะ แล้ว เนี่ย โอ้มันคานมาแล้วมันเล่นแต่น้ำ
ไม่เชื่อ ไม่ต้องเชื่อไอ้น้องดอก เบ้
ลงหมดนะ
เออ
เน่าเบิดนั่นน่ะหน่วยนี่ก็เลย
อืม
หน่วยว่าเน่าน่ะมีแต่หน่วยอัน น้อยๆ
แต่พอพูดพวกด้วยได้ พวกด้วยได้มาสองเทียนที่หลังกัน พวกด้วยได้มา
เฮ้ย
น้ำก็ได้ น้ำก็ได้
อัน
ไม่ได้หนังผมหนังก็คือ หนังไปเลย
ซ้ำนี่ได้กำเดียว ได้กำเดียว เออ
หอยเน่าหลาย
อุ้ย หามเอ้ย
นั่น
นั่น
มุดกินน้ำอีกแล้ว
นั่น กินกึกกึกละบัดที่นี่
เว้ยของน้องใบเตยทำไมได้เยอะจัง หาเก่งเถอะวะ ห้วนตาแดงแล้ว มุดน้ำ นั่น
มันอ่านกันเด้อไอ้ยังมาตามเอื้อยเด้
มันไปหมดได้แพ้
มุดได้อยู่ดอก แต่คือรถหาแม่นี่
อย่ามาลอยมาหาแม่เด้
เขากับมังผู้ใดน่ะ
นี่แต่หอยเน่าก็ยังมา ได้แต่หอยศพนก
ทำอีหยังนี่นะ
เอานั่งหาเลย
แม่วิ่งเข้าเลย ว่าอยากลง
วิ่งเฮาคุณ อยู่เลาะใดล่ะต้องไปหาเบิ่งอีกเด้อยิง
ไอ้น้องเอาไปไว้ไหน
ครับพายเรือหาปลานี่
ไอ้หนุ่มมึงเอาไปไว้ทางไหน
หาตามมา
โอ้ย
พ่อไปยัง เมื่อมันก็เมื่อมัน ออกลงออกร้อยก็ ขอบคุณครับ อยากขอนะ
โอ้ยหน่อยจังเนี่ย
มุดน้ำ มุดน้ำก็ได้ หนึ่งสองสาม
เอาเลิกบ่เน่า
ครับน้ำใสดีเลยครับ เดี๋ยวเห็นพื้นอยู่
เจ้าไปเลย เอากระมังผู้ใด ไปหาอีพ่อแอบกัน บักหอยไง
หาลงใส่ของเขาร่องเลย
พวกหาหอยไปอยู่
นี่แต่หอยขมครับ ที่เลี้ยวเห็นนี่ หอยจูบหอยขม
จมนะ
ที่ดังของพ่อ
มันเบิดแนวเอาแล้วเนาะ
เออนั่นแหละ มาเถอะ
สมนกกะ เกี่ยว
เชือกเด้อ
หอยเชอรี่ก็เอาครับ
เสรีนะแห่งตัวดีเอาฟันงูเลยล่ะ
ทอดหอยนางรมก็เอา หอยนางรมก็เอา อยากจับ
หน่วยใหญ่มันเน่าถิ่มหมดเลย
แล้วเขาแขวนไก่มัน
หน่วยน้อยๆมันก็บ่เน่า
โอ้ย ไปดูหมดตายห่า
โอ้ยมีแต่หน่วยเน่า
ปลาดิ้น
นี่เป็นไงเน่าเบิดเห็นบ่หน่วยน้อยๆหน่วยใหญ่ๆ
นี่เด็
เน่ากินเบิดหัว
บ่เน่า
เอ้ยบ่เน่าจังเลยมึงเบิ่งดิแกเบิ่ง
เบิ่งล่ะ นี่ บ่เน่า บ่เหลือ
ว่าจะเน่าเนี่ยนี่อ้าปาก
แม่โอ้ บอกมันนึงแล้วเหลืออีนึง
เอาแบบนี้
สีเหลืองมันต้องเนียนเนาะ เนียนเนียนเดี๋ยวจะหน่อยหน่อย
หน่วยหน่อยนะมึงเนี่ยเอาพูดมาเสียหน่วยใหญ่เท่านี้ก้อย
ไปไปพอแล้ว ไปไป
นี่ครับแบบนี้แหละครับ การหางมหอยเล็บม้าหอยจูบหอยขม เอาทุกหอยครับ
โอ้ยเขาก็หนาวเนาะเขาก็ว่าหมดเดี๋ยว
หมูป่าครับ ปลาขาวหน่อย ป่ามันเล่นทองเทิงๆครับตัวนี้
ไปเลือกจักหน่อย
นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับผม ก็ได้หลายครับได้โทรศัพท์นี่ละ
แฝงไหม
ได้บางไม้ครับ ของน้องนงครับเนี่ย นี่ของกับผมเอง <laughs> สงสัยจะมีแต่หน่วยมันเน่าครับ
เน่าเลยนี่
ของลูกพี่แอบครับ เดี๋ยว ถามเบิ่งของน้องใบเตยกันครับผม นี่แล้วน้ำอย่างเสียบกับหอยกาบหอยบวง
ของไผในของเอาบ่
ของหนู
นง
กินน้ำเอาติ้งน้ำมันตัว
นี่เด็กติ๊กน้ำ เด็กติ๊กน้ำ
นั่นดิ เน่าได้นี่ตัวนี้
เน่า
โอ้มือ
ว่าน้อยคอยกาบเน่าคือกัน
เน่าเว้ย
บ่เน่าก็บ่เหลือ
ไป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 ก็ไป
เดี๋ยวล่ะ
ทำก่อน
ไอ้ของน้องใบเตยนี่นะครับ
ทำดอก
เหลือไผเนี่ย
น้องใบเตยคือเก่งเถอะปะ
โอ้ยพี่ของ พี่ของเพิ่น
นี่มาใช่พี่น้ำบัวเพิ่น
หลายเด้
ผมแบบนี้แหละครับ
หอยนี่เนาะ
น้องใบเตยก็หาเก่งเถอะวะ
หาเก่ง
ขี้หนาว
ครับตอนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายดี โอ้อ้อยก็เจ้างามครับ
ไปสนุกนี่หนาวล่ะสุดตัว
นี่ครับผม ขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานครับผม ทีมงาน ครับเขื่อนแม่น้ำลำปาวครับสะพานเทพสุดาอยู่พูนบ่ไก่ครับเพื่อจะเลี้ยงปลากระสังปลานิ่นพร้อมครับเราเขตอำเภอสามไส้เขานี่แหละครับ กับบ่ได้หลายครับ เดี๋ยวสิเป็นบ่อนไม้ครับผม ขอบคุณหลายครับ ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับผม สวัสดีครับ
มั่งมากหน่อยหุ่นนั่งรถร่มอยู่